คุณผู้ชมคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างนี้นะมีการเปิดใช้มอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาช่วงอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้วนะคะวันแรกค่ะประชาชนก็มารอใช้บริการตั้งแต่ช่วงเช้าทีเดียวนะก่อนที่จะมีการเปิดใช้จริงซะด้วยซ้ำก็คือก่อนเวลาหกโมงเช้านั่นเองค่ะซึ่งขณะนี้ค่ะการจราจรบนถนนมิตรภาพแล้วก็ถนนมอเตอร์เวย์นะคะยังไม่ติดขัดค่ะซึ่งก็คาดว่ารถนั้นจะเริ่มหนาแน่นในช่วงเวลาสายๆหรือว่าช่วงเย็นๆไปแล้วนะคะเราจะไปติดตามจากคุณพจนีสายกระจ่างค่ะรายงานสดจากถนนมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมาค่ะคุณพจนีคะ
ค่ะคุณอนุชาคุณพึ่งนภาคะเจ้าหน้าที่ก็มีการคาดการณ์นะคะว่าประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะจะเดินทางเข้ามาในเขตจังหวัดนครราชสีมาในช่วงสามทุ่มของวันนี้ค่ะและก็จะเริ่มทำให้การจราจรนะคะบนมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมานะคะช่วงอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้วและการจราจรบนถนนมิตรภาพเริ่มหนาแน่นนะคะตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบเมษายนค่ะ ประชาชนทยอยนำรถเข้าไปใช้บริการบนมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาบริเวณจุดขึ้นมอเตอร์เวย์กิโลเมตรที่หกสิบห้าศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาหลังเจ้าหน้าที่เปิดให้ใช้ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาโดยมีประชาชนมารอใช้มอเตอร์เวย์ตั้งแต่ก่อนเปิดให้บริการ ผู้ใช้รถส่วนใหญ่บอกว่าอยากทดลองใช้มอเตอร์เวย์นะคะเพราะเชื่อว่าจะช่วยร่นระยะเวลาในการเดินทางช่วงขาขึ้นเนินลำตะคองและอยากทดลองใช้เพราะได้ข่าวว่าเป็นมอเตอร์เวย์ที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามขณะที่ประชาชนบางส่วนนะคะก็บอกว่าอาจจะไม่ใช้มอเตอร์เวย์ค่ะเพราะกลัวว่าจะมีปัญหาการจราจรติดขัดจึงเลือกที่จะใช้เส้นทางบนถนนมิตรภาพตามเดิม
ใครก็จะขึ้นจะขึ้นกลัวรถติดข้างบนไง ใครก็จะขึ้นจะขึ้นลองดูเอ้า ลงข้างล่างดีกว่าตามปกติดีกว่าเราดีกว่า ความขึ้นไปแล้วกลัวมัน เป็นแน่นกันข้างบนนี่ยังลำบากอีก <laughs> ครับ
รู้อยู่ว่ามีการเปิดแต่เรา
มีมีมีรู้อยู่ครับ
เรากลัวคนจะขึ้นไปใช้เยอะ
เออนั่นแหละตัวขึ้นคนเยอะความติด
ส่วนการเปิดใช้มอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาช่วงอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้วระยะทางรวมสามสิบหกกิโลเมตรมีทางเข้าบริเวณกิโลเมตรที่หกสิบห้าศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องส่วนจุดลงจะอยู่ที่กิโลเมตรที่สามสิบหกอำเภอสีคิ้วซึ่งจะมีเส้นทางเชื่อมไปยังจังหวัดชัยภูมิบุรีรัมย์และจังหวัดนครราชสีมาโดยคาดว่าการเปิดใช้มอเตอร์เวย์ช่วงลำตะคองนะคะจะช่วยแก้ปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนมิตรภาพรวมถึงจะช่วยร่นระยะเวลาเดินทางจากอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้วซึ่งปกติจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในช่วงเทศกาลเหลือเพียงสามสิบนาทีเท่านั้นค่ะ
คือมอเตอร์เวย์สามสิบหกกิโลเมตรต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าเขาเนี่ยให้เปิดใช้เพื่อแก้ปัญหาช่วงลำตะคองนะครับไม่ได้แก้ปัญหามิตรภาพหรือพหลโยธินทั้งเส้นนะครับเฉพาะช่วงที่จะขึ้นเนินลำตะคองซึ่งเนินเนินลำตะคองเนี่ยส่วนใหญ่นะครับตั้งแต่ช่วงประมาณด้านหลังเราเนี่ยจนถึงเนินลำตะคองบางทีใช้เวลาเดินทางเป็นชั่วโมงเลยนะครับแต่พอมีมอเตอร์เวย์เนี่ยเชื่อว่ามันจะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าถนนมิตรภาพที่อยู่ด้านบนเราเนี่ยนะครับช่วงเทศกาลเนี่ยเขาจะเฉลี่ยประมาณปีหนึ่งเนี่ยเขาจะวิ่งอยู่ประมาณสองแสนคันต่อวันนะครับเราก็กะว่าจะปัดรถเนี่ยสองแสนคันเนี่ยเข้ามามิตรภาพเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกหมื่น คันได้ก็น่าจะเบาบางขึ้น
ความสวยงามของมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมา โดยเฉพาะช่วงทางขึ้นเนินเขาลำตะคองนะคะ ที่มีทิวทัศน์ของแนวเขาใหญ่เที่ยงและเขื่อนลำตะคองทำให้เจ้าหน้าที่กังวลว่าผู้ใช้รถจะชะลอความเร็วเพื่อถ่ายภาพ จึงมีการติดป้ายตลอดเส้นทางห้ามหยุดรถและห้ามบันทึกภาพ ซึ่งการใช้มอเตอร์เวย์ขาออกนะคะ จะเปิดให้ใช้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน ส่วนขาเข้าจะเปิดให้ใช้วันที่ สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน โดยจะเปิดให้เดินรถทางเดียวทั้งขาไปและขากลับ ส่วนอีกฝั่งนะคะ จะใช้เป็นจุดตั้งกองอำนวยการ สาม จุด เพื่ออำนวยความสะดวกและก็เข้าช่วยเหลือหากเกิดอุบัติเหตุได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ขณะที่ตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่บนมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาช่วงขาออกนะคะ จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ไม่เปิดให้รถวิ่งบนเส้นทางนี้นะคะ แต่ว่าจะเปิดให้วิ่งอีกบริเวณเส้นทางขาเข้านะคะ ทั้งขาไปและก็ขากลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งบรรยากาศการจราจรบนมอเตอร์เวย์นะคะ ณ ขณะนี้ค่ะ การจราจรค่อนข้างคล่องตัวนะคะ บนมิตรภาพก็เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์นะคะว่าการจราจรนั้นจะเริ่มหนาแน่นในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ เรื่อยไปจนถึงวันที่ สิบ เมษายนนะคะทำให้ต้องมีการวางแผนบริหารการจัดการ การใช้รถทั้งบนมิตรภาพและบนมอเตอร์เวย์ให้สอดคล้องกัน โดยเฉพาะจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ทั้งสองด้านนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาการจราจรติดขัดค่ะ คุณอนุชา คุณพึ่งนภาคะ
ค่ะ